Good morning everyone. สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูตาลจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เป็นเรื่องของประเภทของหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่น นักเรียนอยากรู้หรือยังคะว่า ประเภทหลักฐานสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับการแบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เราสามารถแบ่งตามลำดับความสำคัญได้2ประเภท หลักฐานประเภทที่ 1 คือหลักฐานชั้นต้น หรือหลักฐานปฐมภูมิ ซึ่งหมายถึงหลักฐานที่บันทึก สร้าง หรือจัดทำโดยผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นโดยตรง หรือบ่งบอกให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นจริงๆ ทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น สนธิสัญญา บันทึกคำให้การ จดหมายเหตุ กฎหมาย ประกาศของทางราชการ ศิลาจารึก จดหมายโต้ตอบ และที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ภาพเขียนสีผนังถ้ำ เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับ เจดีย์ เป็นต้น สำหรับภาพตัวอย่างของหลักฐานชั้นต้น ภาพที่ 1 เป็นภาพเครื่องปั้นดินเผาที่ขุดพบที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ภาพที่ 2 เป็นภาพองค์พระพุทธชินราชที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ภาพที่ 3 เป็นภาพเครื่องประดับที่ทำจากกระดูกสัตว์และมนุษย์ ภาพที่ 4 เป็นภาพโบราณสถานวัดมหายงค์ที่สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 และภาพที่ 5 เป็นภาพโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่สังเกตได้จากการฝังศพแบบสมัยโบราณ หลักฐานประเภทที่ 2 คือหลักฐานชั้นรอง หรือหลักฐานทุติยภูมิ ซึ่งหมายถึงหลักฐานที่เกิดขึ้นจากการนำหลักฐานชั้นต้นมาวิเคราะห์ ตีความ เมื่อเวลาผ่านพ้นไปแล้ว ได้แก่ ตำนาน พงศาวดาร นักประวัติศาสตร์บางท่านยังได้แบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ออกไปอีก เป็นหลักฐานชั้นที่ 3 หรือตติยภูมิ ซึ่งหมายถึงหลักฐานที่เขียน หรือรวบรวมขึ้น จากหลักฐานปฐมภูมิและทุติยภูมิ เพื่อประโยชน์ในการศึกษาอ้างอิง เช่น สารานุกรม หนังสือแบบเรียน และบทความทางประวัติศาสตร์ต่างๆ สำหรับภาพตัวอย่างของหลักฐานชั้นรอง ภาพที่ 1 เป็นภาพแผนที่ประเทศไทยในสมัยประวัติศาสตร์ ภาพที่ 2 เป็นภาพอนุสาวรีย์บุคคลสำคัญ และภาพที่ 3 เป็นภาพหนังสือทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในอดีต ก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับประเภทของหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่น นักเรียนสามารถแยกประเภทของหลักฐานได้หรือยังคะ ถ้านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนในวันนี้ และสามารถแยกประเภทของหลักฐานได้แล้ว คุณครูหวังว่าใบงานที่ 4 นะคะ นักเรียนจะสามารถทำได้ถูกต้องเป็นอย่างดี และสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.